โอ้ยนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่ง โอ้ยมวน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 บัดนี้ มวนขักมวนขัก หาเคี้ยอีกพี่น้อง โอ้ยหามึงอีกหามึงอีกโอ้ย ไปยังไม่ได้ครบอยู่เลยนี่หาอยู่แต่หม่องเก่านี่ เคลียร์ไปเคลียร์มากกับพ่อพี่น้องเอ้ย ความผิดพลาดอย่างไงขอดีใจแม่พี่น้องขอดีใจแห้ง เดี๋ยว หาไปเรื่อยๆเนาะ นี่ดอกหนึ่งพี่น้องอีกแล้วงามๆ3 ดอก นี่แหม่นี่แหม่จะให้ออกจากป่าจากโคกได้ไงเนี่ย มันยังพอ โอ้ยไปแห้งบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวเหยียบมึงนะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะไป ค่อยไปพี่น้องมึงนะพุ่นน่ะอยู่ใต้ใบไม้ พี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยข่อยเหยียบมุน <laughs> ข่อยฝ้าวหลาย เมื่อแล้วข่อยบ่พอจังซี่แค่พี่น้องข่อยก็เลยฝ้าว มึงเนี่ย โอ้ยพุ่นน่ะ เอ้ยพี่น้อง มึงเนี่ย หาเคี้ยมึงอีกเคี้ยมึงอีกโอ้ยพุ่นน่ะ พี่น้องเฮ็ดหน้าแหล่ไหมงามงาม โอ้โห คักคักคักนี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เคี้ยเบิ้งเคี้ยเบิ้งเคี้ยไปเรื่อยๆ อยู่อ่าวเดียวนี่ล่ะ หาเคี้ยเคี้ยเคี้ยพุ่นน่ะโอ้ย โอ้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  ค่อยเปิดเด้อค่อยเปิด ดอกมุนเบิดค่ะเฮาเปิดแห้ง จะจบคลิปก็จะจบบ่ได้เนาะพี่น้องพ่อแต่เฮ็ดบัดนี้บัด ข่อยละเหยียบมังหันข่อยก็กดกล่องว่าท่านพี่น้อง ข่อยว่ามันข่อยกดกล่องถูกแล้วมังหันแห้งกล่องเอ๊เละอยู่ ข่อยก็เลยบ่ได้เลยเกิดสันเด้โอ้ย ตีว่ามันโอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยพี่น้องโอ้ยพี่น้องพี่น้องน้องโอ้ยไหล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 พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องอยู่ใต้ใบไม้นี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยสองดอกสองดอกโอ้ยงามงามพี่น้องโอ้ยโศกหมานได้มือนี่ โอ้ยนี่เหยียบเหยียบพี่น้องโอ้ยเหยียบเกือบมุน <laughs> เกือบมุน มันอยู่ใต้ใบไม้เนาะมันก็หาเห็ดก้อขาวค่ะ อีกแล้วเจออีกแล้วดอกตุ่มๆสวยๆพี่น้อง นะเคลียร์ปิ่นลังงาง <laughs> นี่ได้เกิดสันเด้โอ้ย ตีว่ามันโอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่โอ้ยพี่น้องโอ้ยพี่น้องพี่น้องน้องโอ้ยไหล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 พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องอยู่ใต้ใบไม้ <laughs> ดอกมันไง เฮ็ดทานพี่น้อง พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สวยๆงามๆค่ะพี่น้อง สวยๆงามๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สวยๆงามๆค่ะพี่น้อง สวยๆงามๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับโอ้ยหามึงอีกหามึงอีกโอ้ย ไปยังไม่ได้ครบอยู่เลยนี่หาอยู่แต่หมองเก่านี่ เคลียร์ไปเคลียร์มากกับพ่อพี่น้องเอ้ย หลงรักแล้วค่ะ เด้ดอกนี้แหงงามค่ะพี่น้อง โอ้ยน่าแหละน่าแหละ เห็ดน่าแหละโอ้ยคืออยู่หลุดค่ะพี่น้อง ได้อีกดอกง่ายดอกง่าย พูดนะพี่น้องเอ้ยบัตรสิได้บัตรสิหมานสิออกจากโคกพี่น้อง ดอกเต็มตา เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้งเคลียร์ไปเรื่อยๆ อยู่อ่าวเดียวนี่ล่ะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ดอกง่ายดอกง่าย พูดนะพี่น้องเอ้ยบัตรสิได้บัตรสิหมานสิออกจากโคกพี่น้อง ดอกเต็มตาพูดนะโอ้ย โอ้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  ค่อยเปิดเด้อค่อยเปิด ดอกมุนเบิดค่ะเฮาเปิดแห้ง อ๋อนี่ต้องค่อยเปิดไปเนาะพี่น้อง ใจห้อนบ่ได้ไอ้บ้า กันได้เกิดอยู่หม่องเดียวพี่น้องเอ้ยพูดนะโอ้ยข่อยเหยียบมุนพี่น้อง ข่อยเหยียบอยู่ไกลๆกัน นั่นนั่นนะ โอ้ยหาแตะหม่องเดียวไหม เอาเคลียร์หาเบิ้งหาเบิ้ง นั่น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 ดอกนั่นนั่นพี่น้องบ้าน ข่อยละเหยียบมังหันข่อยก็กดกล่องว่าท่านพี่น้อง ข่อยว่ามันข่อยกดกล่องถือแล้วมังหันแห่งกล่องเอ๊เละอยู่ ข่อยก็เลยบ่ได้อยู่ไกลๆกัน นั่นนั่นนะ โอ้ยหาแตะหม่องเดียวไหม เอาเคลียร์หาเบิ้งหาเบิ้ง นั่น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 ดอกนั่นนั่นพี่น้อง ดอกง่ายดอกง่าย พูดนะพี่น้องเอ้ยบัตรสิได้บัตรสิหมานสิออกจากโคกพี่น้อง ดอกเต็มตาเห็ดก็ขาวค่ะ อีกแล้วเจออีกแล้วดอกตุ่มๆสวยๆพี่น้อง นะเคลียร์ปิ่นลังงาง <laughs> นี่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สวยๆงามๆค่ะพี่น้อง สวยๆงามๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ละ เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้งเคลียร์ไปเรื่อยๆ อยู่อ่าวเดียวนี่ล่ะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ อีก หมู่หนึ่งงามคักเอ้ยอันนี้เห็ดทานพี่น้องไต่มาวังหันดอกหนึ่งเต็มตาคักคักมีแต่เห็ดหนาแลบัดนี้ งามหลายงามหลายสกๆไปอีกพี่น้อง เออเป็นจีงามๆเลย นี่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 ดอกหนึ่งพี่น้องโอ้ย เห็ด อ่อนซ้อน เบิ่งแหน่พี่น้อง ข่อยเราไม่อยากออกจากป่าเราข่อยว่าสิเมื่อบ้านที่แรก ว้าวพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สวยๆงามๆค่ะพี่น้อง สวยๆงามๆนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่รักเห็ดก็ขาวค่ะ อีกแล้วเจออีกแล้วดอกตุ่มๆสวยๆพี่น้อง นะเคียปิ่นลังงาง <laughs> นี่ จะจบคลิปก็จะจบบ่ได้เนาะพี่น้องพ่อแต่เห็ดบัดนี้ <laughs> ดอกมันใหญ่ เห็ดตานพี่น้องไอ้พี่ยังเป็นกีน้อยๆอยู่พุ่นนะพุ่นนะ กีน้อยๆเนี่ยพ่นดินอยู่ เอาเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง <laughs> บ่เปิดคักบ่ได้ตัวนี้ พุ่นน่ะโอ้ย โอ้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  ค่อยเปิดเด้อค่อยเปิด ดอกมุนเบิดค่ะเฮาเปิดแห้ง เอาแม่ เก็บเอาเลยเคลียร์ไปมั่งอีกมั่งอีกโอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อยู่ใต้ใบไม้พี่น้องหาเบิ่งหลายๆไปเรื่อยๆก็เจอไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องจ้า หมานหมานอ่ะพี่น้องมือนี่เฮ็ดงามบ่ค่ะพี่น้องเต็มตาสวดมูกุกอยู่พี่น้องหลงรักแล้วค่ะ <laughs> เด้ดอกนี้แหงงามค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยน่าแหละน่าแหละ <laughs> เห็ดน่าแหละโอ้ยคือยุนลุกเลย พี่น้อง <laughs> ได้อีกหาเคี้ยมึงอีกเคี้ยมึงอีกโอ้ยพุ่นน่ะ พี่น้องเห็ดน่าแหละไหมงามงาม โอ้โห คักคักคักนี่ดอกหนึ่งพี่น้องอ้ายอ่อนซ้อน เบิ่งแหน่ พี่น้อง ข่อยเราไม่อยากออกจากป่าเราข่อยว่าสิเมื่อบ้านที่แรก ว้าวขาวเห็ดขาว นี่จ้า นี่จ้าอีกดอกหนึ่งจ้า หาอยู่ตะหมองเก้านี่ละวนไปวนมานี่ละพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งอันนี้เห็ดเหลืองค่ะ เห็ดอันก้อ แหม่ว้ายหาคักหาคักคักคักหาดีดีหาดีดีคนน่ะ เห็ดนาแลไหมพี่น้อง นี่ข่อยย่างเหยียบพี่น้องโอ้ยพี่ยังเป็นกีน้อยๆอยู่คนน่ะคนน่ะ กีน้อยๆเนี่ยพ่นดินอยู่ เอาเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง <laughs> บ่เปิดคักบ่ได้ตัวนี้ โอ้ยนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่ง <laughs> โอ้ยมวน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 บัดนี้ <laughs> มวนคักมวนคัก หาเคี้ยอีกพี่น้อง อีก หมู่หนึ่งงามคักเอ้ยอันนี้เห็ดทานพี่น้องไต่มาวังหันดอกหนึ่งเต็มตาคักคักมีแต่เห็ดหนาแลบัดนี้ งามหลายงามหลายสกๆนี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยสองดอกสองดอกโอ้ยงามงามพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยสองดอกสองดอกโอ้ยงามงามพี่น้องอีก หมู่หนึ่งงามคักเอ้ยอันนี้เห็ดทานพี่น้องไต่มาวังหันดอกหนึ่งเต็มตาคักคักมีแต่เห็ดหนาแลบัดนี้ งามหลายงามหลายสกๆเห็ดก็ขาวค่ะ อีกแล้วเจออีกแล้วดอกตุ่มๆสวยๆพี่น้อง นะเคียปิ่นลังงาง <laughs> นี่อยู่ตะหมองเก้านี่ละวนไปวนมานี่ละพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งอันนี้เห็ดเหลืองค่ะ เห็ดอันก็ <laughs> ดอกมันไง เห็ดตาลพี่น้อง อยู่ไกลๆกัน นั่นนั่นนะ โอ้ยหาตะหม่องเดียวไหม เอาเคลียร์หาเบิ้งหาเบิ้ง นั่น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 ดอกนั่นนั่นพี่น้องเฮ็ดแม่โอ้ยหาคักหาคักคักคักหาดีดีหาดีดีคนน่ะ เฮ็ดนาแลไหมพี่น้อง นี่ข่อยย่างเหยียบพี่น้องโอ้ยหยิบกระตามาให้แน่ เห็นไหม ไปแห้งบ่ได้พี่น้องค่อยๆย่าง พูดน่ะ เต็มตาแล้วพี่น้องโอ้ค่ะ โอ้ยพี่น้องอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนงามบ่อ่อนซ้อนน้ำป่านาลีบ่ครับเป็นกีงามๆนี่ โอ้เดี๋ยวรับชมกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยสองดอกสองดอกโอ้ยงามๆพี่น้อง